ขาดทุนคงไม่ทำกันถูกไหมครับ ก็คือคือก็ต้องพยายามที่จะจะรักษาในเรื่องของกำไรของตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นราคามีเล่นไหมเล่นแต่จะไม่ลึก สิ่งที่เกิดขึ้นพอเราไม่เล่นกันด้วยราคานะครับสิ่งที่เราจะมาตอบโจทย์ลูกค้าได้มากคือเรื่องอะไรนะครับ ก็เรื่องการตอบในเรื่องความต้องการของลูกค้าจริงๆ เราเข้ามา ห้า ปีที่แล้ว เข้ามาจากที่ยังไม่รู้เลย business นี้จะเป็นยังไงโอ้ยตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ที่ต้องเรียกว่าไม่เคยทำอ่ะก็จะเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆของโมบายมา มาคิดว่าจะเปิดการให้บริการตัวบรอดแบนด์นี้ยังไง ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆจริงๆ จากที่ว่าเอสอาจจะมีฐานลูกค้าอยู่ถึง สี่สิบ ล้านรายถูกไหมครับ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์เนี่ยเรายังเล็กๆ ในจุดที่เราเริ่มต้น กว่าที่จะเริ่มไต่เต้ามาอย่างถึงวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีก็ได้ประมาณล้านกว่าราย ขึ้นมาเป็นเบอร์สี่ได้เราเราเริ่มเข้าตลาดในปีแรกปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมฮะ ปีนั้นเนี่ยเรามีลูกค้าขึ้นมาได้ประมาณสัก สี่หมื่น ราย โดยที่ว่าเราก็ชูจุดเด่นของเราในเรื่องของการที่เป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ปีถัดมาเนี่ยก็มีลูกค้าเนี่ยสมัครเข้ามาใช้บริการกับเรานะครับ จาก สี่หมื่น แล้วก็โดดขึ้นมาเป็น สามแสน เลย พอผ่านไปถึงปัจจุบันแล้วกันครับ ผ่านประมาณเกือบๆห้าปีเนี่ยสิ่งเกิดขึ้นเราจะพบว่าลูกค้าเราขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งจุดสองหก ล้าน นั่นแปลว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมขึ้นมาเนี่ยในช่วงไม่กี่ปีเนี่ยก็ประมาณสี่เท่า ก็เป็นอะไรที่ทำให้เห็นว่าการเติบโตของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาสูงมาก เริ่มต้นมาเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของถ้าเราลงมาปุ๊บเนี่ยเราพูดถึงว่าเราใช้ เอ เอส Fiber ก็เป็นไฟเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าสมัยก่อนเนี่ยการใช้งานโดยทั่วไปเรามีเปอร์เซ็นต์การใช้งานไฟเบอร์น้อยมากนะครับในอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยก็อาจจะได้ speed อยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เมกเรียกว่าหรูมากแล้วนะครับแต่ว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเราบอกว่านี่คือ เอ เอส Fiber เราใช้ไฟเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การให้บริการสามารถที่จะทำความเร็วได้สูงกว่านี้เยอะ ก็พอเราลงไปปุ๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทุกโอเปอเรเตอร์ก็มีการขยับนะครับก็มีการลงทุนในเรื่องการวางไฟเบอร์เนี่ยมากขึ้นนะเพื่อที่ว่าจะจะสามารถที่จะมาจะมาต่อสู้กับเราได้นะครับ เราจะมาปุ๊บมาแข่งกับเขาด้วยราคาด้วยทุกอย่างเหมือนกันเนี่ยมันคงไม่ใช่นะครับสิ่งเกิดขึ้นเราก็เอาในเรื่องของแนวคิดเรื่องนวัตกรรมต่างๆเนี่ยที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้นเนี่ยมาให้บริการยกอย่างเช่นการใช้ตัว Mesh Wi-Fi นะครับซึ่ง Mesh Wi-Fi คืออะไรก็บอกว่าเดิมเนี่ยเราบอกว่าเราติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านใช่ไหมฮะตั้ง Wi-Fi router ตัวหนึ่งก็อาจจะครอบคลุมในพื้นที่หนึ่งชั้นแต่พอเราจะไปชั้นที่สองชั้นที่สามใช้งานไม่ดีทำยังไงก็คืออาจจะเดินสายแลนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปปล่อย Wi-Fi อีกตัวหนึ่งแต่คราวนี้สิ่งที่เราทำคือเราก็มีการนำเอาเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Mesh Wi-Fi เนี่ยมาให้บริการนะครับก็มีการคิดค้นวิจัยร่วมกับทาง partner ต่างๆในการที่จะทำให้ตรงนี้สามารถที่จะรองรับการใช้งานที่ speed สูงๆได้อย่างที่เรียนนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เราเติบโตเนี่ยคือเราเข้ามาแล้วมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับเราเข้ามาด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเราเข้ามาด้วยการสิ่งที่เราจะสามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะครับก็เป็นอะไรที่ทำให้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยเข้ามาสู่เราไม่ได้เน้นเรื่องการราคาถูกอย่างเดียวไปขายให้ลูกค้าเราเน้นในเรื่องของสิ่งที่ตอบโจทย์จริงๆรวมถึงเรื่องการดูแลลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าใช้งานไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์การใช้งานลูกค้าว่าใช้ดีไม่ดีมีปัญหาหรือเปล่าถ้ามีปัญหาเราแก้ไขให้เลยอย่างเงี้ยฮะ ธุรกิจบรอดแบนด์เนี่ยมันเติบโตไหมมันเติบโต แต่มันก็เติบโตถึงจุดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าต่อไปเรื่องการแข่งขันในการที่จะต้องดึงลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดกันมากขึ้นว่าคนเดิมที่ใช้อยู่ทำยังไงให้เขากลับเปลี่ยนใจกลับมาใช้เรา เพื่อที่จะสร้างฐานตรงนี้เราใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งต้องต้องบอกว่าเรายังบอกว่าเรายังตัวเล็กๆเพราะเรายังมีแชร์อยู่แค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ในทุกวันนี้นะครับขณะที่ว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาอยู่ที่ สามสิบ กว่า อะไรคือความท้าทายต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่หยุดนิ่ง เทคโนโลยีเองก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรื่องของพฤติกรรมลูกค้าก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เอาข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์วิจัยเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความแตกต่างคู่แข่งด้วย ถ้าเราทำเหมือนกับเขากว่าที่ผู้บริโภคจะเปลี่ยนใจมาใช้เรา มันก็จะจะจะน้อยลง ต้องบอกว่า Frost and Sullivan เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกนะครับเขาก็มีการให้รางวัลตรงนี้โดยที่ก็จะมีหลักเกณฑ์ในการที่บอกว่าคุณจะต้องผ่านในเงื่อนไขไหนบ้าง ถึงจะสามารถได้รับการพิจารณาในรางวัลนี้ได้นะครับซึ่งเขาจะมีแกนแรกก็เป็นเรื่องของ financial เรื่องของการเติบโตของเราสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องมาหรือเปล่า เราก็เห็นนะครับว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตมามากกว่า สอง digit มาตลอด ก็เป็นที่ยืนยันในเรื่องของการเติบโตของธุรกิจเราได้นะครับอันที่สองเนี่ยเขาจะมองในเรื่องของนวัตกรรม เรามีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆที่มาตอบโจทย์ให้ลูกค้าหรือเปล่าอ่าอย่างเช่น เราบอกว่าลูกค้าเองเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาใช้งานนะครับความต้องการในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกัน เช่น ตอนนี้กำลังดูหนังอยู่ก็อยากจะ stream ดาวน์โหลดเยอะๆนะครับแต่พอพอตอนนี้กำลังจะไลฟ์สดขายของนะครับเราก็ต้องการที่จะ up stream เยอะๆนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีนวัตกรรมที่ว่าเราเรียกว่าเป็น speed toggle ก็คือลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะปรับ speed ของตัวเองได้ จากเดิมเนี่ยเขาอาจจะใช้ ห้าร้อยทับห้าร้อย เมกะบิต per sec ถูกไหมครับในในช่วงที่ต้องการดาวน์โหลดเยอะๆ ก็ปรับขึ้นมาเป็นพันทับสามร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ต้องการที่จะ up เยอะๆ ก็ปรับมาเป็น สามร้อยทับพัน up กับ down เนี่ย vary กันได้ครับตัวที่สามเนี่ยก็คือการที่ว่าเราต้อง in trend ไปในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีของโลกนะครับถามว่า เอ ไอ เอส มีไหมเราก็มีนะครับในเรื่องของการที่จะให้บริการ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นเทรนที่เรากำลังจะไปเช่นกัน จุดที่สี่เนี่ยคือเรื่องของการที่ว่าเราจะเข้าไปให้บริการนะครับไปจับกับลูกค้าที่เขาอาจจะยังมีความจำเป็นต้องการในการใช้ตรงนี้อยู่แต่เราอาจจะเข้าไปไม่ถึง สมมุตินะครับในในพื้นที่ของอาคารตรงนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถเข้าไปให้บริการสายไฟเบอร์ได้ แม้กระทั่งในเรียกว่าเป็นพื้นที่ปิดอันนึงที่เข้าไม่ได้จริงๆนะครับ การเดินสายตรงนั้นไม่ได้จริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเราใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาทำ เอฟ ดับเบิลยู เอ เนี่ย provide ให้กับลูกค้าก็ได้แต่ก็เป็นอะไรที่ที่ที่เรามีแนวทางในการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้ได้นะครับ